ลงไปนะฮะเวลาลวกไก่มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะฮะถ้ามีข่าก็ยิ่งดีนะฮะ
แต่มันไม่มีค่ะ
อืมแต่เราไม่ได้ขุดข่ามาไว้ใช้
กระเทียม ค่ะอยู่ไกล
มันมีหลายต้นแต่เราไม่ได้ขุด
แต่ว่ามันลึกเลยตรงนี้
เออ มันน่าจะลึกมากเลยเนี่ย
เพราะว่าดินมัน
ดินมันนุ่มนะแถวเนี้ยมันโดนโดนโดนน้ำเนาะ
เพราะว่าเราปลูกแล้วเราถมดินทีหลัง
อืม
นี่นะ นี่ฮะโอ้โห
อ่าอ่ามาดามโซ่ฝีมือ
โอ้ โหว้า
เฮ้ยทำไมปิดแน่นแท้ล่ะ มันปิดไม่ลงล็อกได้นี่ต้นเปิด
อะไร
ตามเพวง
ดู อืม
ตามพวงอะไรนะพวงน้ำตาลล่ะพวงกลางกระเบือ
ได้ล้าง ได้ล้างสากเลยตอนนี้
เห็นไหมมันไม่ลงล็อกมันหมุนไม่ได้เลยดูเสือบอกเป็นคนปิดนะ
มัน นะ ตอนนี้ก็
ใส่รสดีลงไปนิดนึง
เหรอไม่ต้องใส่มะนาวให้ถ้ามีมะกอก
เป็นมันโลก
อ๋อ
อ่ะ ไม่ออก
อืมมะกอกมันเปรี้ยวนะ FC ไม่ต้องใส่มะนาว
โอ้โทรไปไม่รับโทรศัพท์มันนอนบ่
ไหนเอาไหนเสือบอกว่ามาถึงเรา
อยู่ตลาด
ฮอดเฮอละล่ะป่ะ
เขาบอกว่าเขาก็จะเข้าบ้านก่อน
อ๋อนอน
มันคิดมาบอกว่าเฮาบ้านก่อนมันเฮาเฮิดเฮาเฮิดแล้วมัน
เออ
นอนพักผ่อน
มันนอนพักผ่อนมันไม่จองลูก
อ่า ตอนนี้ไก่สุกแล้วเราก็จะปิดแก๊สทีนี้เราจะปิดแก๊สนะฮะ
มีมะนาวเหรอพี่เสือ
ไม่เขาไม่ได้ตามเขาทำอย่างนี้
เรา เราใช้มะนาวนู่นและมะนาวโซลินอยู่นู่น
นี่
มะนาวสุรินทร์เลยนะ
เออ
สวนก็งามกันอยู่นี่ละ
กระล่ำของ
ผงนัวลงไป กะกะเอา
ผงนัวเลยนั่นน่ะ
อืม
บ่มีต้นหอมเนาะ
อืมเสร็จแล้วก็
ใส่มากใส่มากตำน้อย
มีต้นหอม
น้ำปล
ใส่น้อยแซ่บ
เอาไป
า
ใส่เลยบอก
มีต้นหอมเอาไป
น้ำปลาใส่ลงไป ชั่ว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 อืม
ไปเก็บมะละกอตรงไหนเนี่ยมันเขียวปุดๆ
เสร็จแล้วก็บีบมะนาว มือเราล้างสะอาดแล้วนะคุณผู้ชม
แล้วใส่อะไรใส่ถ่านนี่เลย
อืมอีก
อืม
พอแล้ว
นะเหมือนข้าวเลยตรงนี้อ้าวอันนั้นไข่ต้มเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วไป
โอ้โหอ่ะอ่ะไข่ต้ม FC เอ้ยดู
เอาเสื้อนี่ละแอนนี่นี่ตำมะฮุ่งนะเสื้อนี่ละ
ฮะ
คลุกเคล้าคลุกเคล้า
ฮะ เขาบอกว่าใหญ่เกินไป
เมื่อกี้เรากดถ่ายหรือเปล่าเราลืม
เออ เอาไม่
เมื่อกี้เราใส่อะไรไปนะข้าวคั่วอ่าข้าวคั่วสูตรข้าวหอมมะลิสุรินทร์
ข้าวคั่ว
พริก
ใส่ไปแล้วนะฮะ
แล้วก็
เออ
พริกป่นใส่ไปแล้วนะฮะแล้ว
หอม
ใส่ไปแล้ว
ก็ตามด้วย หอมแดงแล้วก็ต้นหอมผักชีสดๆนะฮะ
เออ เอา
แล้วก็น้ำปลา
อ่ะน้ำปลามา
น้ำปลาใส่ไปแล้ว
อ่ะคลุก
คลุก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 โคเลโคเลโคเล
สูตรสุรินทร์สูตรสุรินทร์ท่านผู้ชม
สูตรสุรินทร์แล้วก็สูตร
อืม
เอาละสุรินทร์กับ
ใต้เดี๋ยวนี้
โอ้โหน้ำลายไหลแล้ว
บวกใต้พี่น้องเอ้ย
สูตรใต้แล้ว
FC
บาทนี้เอา
สูตรสุรินทร์
โอ้ยดู
บวกกันบวกกันโอ้
ดูกล้อง โอ้ย
กินกะหล่ำสดอยู่กินกะหล่ำสดเลย
เห็นไหมดูหน้าตามันน่ากินมากเลย
กะหล่ำนึ่งก็มีกะหล่ำสดก็
โอ้ท่านผู้ชม
ดู
มี
เนี่ยเมนูฮะ
FC ใครทำกินอร่อยขนาดนี้แต่งงานกับเขาเลยนะ
ตุ้มโฮมมื้อเที่ยง
เออ
ถ้าเกิดใครทำให้กินแล้วอร่อยแบบนี้ คือขอเขาแต่งงานได้เลย
จริงป่ะอ้าว
อืม
อยู่ได้เลย
กินเลย
มาเด้อมาเด้
มามามาอ่ามาดามไม่กินข้าวที่
อ กินแซบกินแซบ
โอ้มาดามนี่กินก่อนเพื่อนเลย
เขากินแหละเด้
มาดามกินก่อนเพื่อนแล้ว มาดามอดไม่ไหวแล้ว
มาดามหิว
เออ
เหนื่อยข้าว
เป็นไงไข่ต้มพอดีหรือเปล่าภาษาดูยัง
ยังเลย
ฝีมือ
อืม
การต้มไข่ โอ้พอดีเลยป้อม
หืม
พอดีเลย เออแล้วมันมันมันมีข้าวผัดหมดยังเมื่อเช้าอ่ะ
นี่
โอ
อืม้ ตักข้าวเจ้ามาแล้วจะได้ข้าวผัดอีกแล้ว
อืม อืมดูสิโทรหาป้าแถวบ้านก็ไม่รับโทรหาปุ๊ก็ไม่รับ
กินกับตำมะหุ่ง
อืม
อืม
เขาเป็นอะไรวันนี้น่ะ
อืม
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 มันหยุด
มันหยุดเหรอ
กันจะอร่อยกว่ากัน
พี่กินเฉพาะไข่ขาวเด้อ ใครจะกินไข่แดง
มา
เอาไหม
เอา
เอาเหรอ
โอ้ ชอบกินไม่เหมือนกัน
เออเอาบอกมา
อืมด้วยกันได้
เออภาษาชอบกินไข่แดง
อืมลาบไก่อร่อยมาก
โอ
ชม
้
ชมกันเอง
อืม
ข้าวผัดก็มี อันนี้ลวกเหรอ
อืม
อร่อยไหมเสือ
ไม่อร่อยยังไง
เห็นไหมมันสุกแล้ว
คนปักเป็นคนสุรินทร์
อื ม
คนลาบเป็นคนใต้ติ
อ่าคนลาวเป็นคนใต้
อืม อืม
เราก็จะรู้
สูตรผสม
นครศรีธรรมราชไม่อร่อยได้ยังไง
โอ้ข้าวเหนียวก็เต็มกระติบ
อืม
ข้าวผัดก็เต็มข้าวเจ้าก็เต็มเนี่ย
ข้าวเจ้าเต็มหม้อ
จะมาให้อ้วนได้ยังไง
มีทุกอย่างเต็มหม้อไปหมดเลย
อืม
วันนี้เยอะ
มาผักตบมาใกล้ๆมือนะ
เอาอันนี้ออกสิ
นี่
อืม
เราไม่มีบัวเนาะมีบัวนะภาภาษา
อืมมันแซ่บจริงๆลาบไก่ไม่เผ็ดนะย่าไม่เผ็ดย่ากินได้
ไม่เผ็ด
อืมภาษา อืม คันส้มแต่ว่ามันไม่ได้มันไม่แซ่บมัน
อร่อยจริงนะเนี่ย
อืม
ถ้ามันมีบัวมันไม่แซ่บเรากระลำมันเนาะ
อืม
มันลูกเป็น
ตรงนี้ถ้าบัวใส่จักหน้อย
อืม
อันนี้ก็ส้มตำลุงป้าปลารานัว
กินทุกวันแซ่บทุกวัน
อืม
นะ
อืมส้มตำอร่อยมากเลย
อืมอร่อยทุกอย่างใช่ไหม
ดูเสือดูเสียงเสือสิกิน
ทำไมส้มตำอร่อยอ่ะ
โอ้โห ดูขอบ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 
อร่อยจริงนะส้มตำอร่อยมาก
ที่ผม
อืม ดีแล้ว
จะว่า
ทีนี้มีแต่เด็ก
จะว่าเซฟเซฟมาจากสาย
ไม่มีใครกินเผ็ดเลย
เซฟมาจากสาย
เชฟมาแต่ใส่
เซฟ
เชฟ
เซฟมาแต่พุ่นไดเสือเอ้ย
มาจากสายวะ
เซฟ
เชฟเชฟ
ปดาคนหนึ่ง
เออคือกันเลยเนาะภูไทย
อืม
ผู้ไทย
กกตูมภูไทยกกอก
อืมผู้ไทย
เออ
เซฟเดี๋ยว
เอานั้นยังได้อยากได้ผัวฝรั่งบ่
เรายังประกาศอยู่สิ
พูดนี่กันยังว่าว่าถือ
อืม มาแล้ว
อ้าวมันยังอยากได้ผัวฝรั่งบ่เนี่ย
มามามา
มาแล้วมาแล้วหนู
แต่ไปส่งของ
พูดไทยยังท่านได้ชัดอยู่สิ
อืมจะไปส่งของอ้าวส่งไม่ได้
แต่ยังบอกว่าจะไปต้มอะไร
ประตู ประตูนี่
มามามากำลังลงมือ
คู่หูก็โทรหา
ส่ง
ส่งไม่ได้บอก
ร้านปิด
ก็บอกแล้ว
อ้าวทำไมเขาเปลี่ยน
เขาคือปิดไว้ใช่ไหม
ค่อยบอกเจ้าแล้ว เจ้าไม่เชื่อค่อย
เขาปิดไวเพราะเขาจะไปของเอ่อสำนักงานใหญ่ใช่ไหม
รับ ไม่ใช่เออเขาจะส่งของไง
อืม
มันรับแค่เช้าถึงเที่ยง
อืม
วันที่ภาษากลับไปนะส่งไม่ทัน
อืม แล้วเขาจะไปส่งต่อที่สาขาใหญ่
ถ้าถ้าเที่ยงก็ไม่ต้องไปแล้ว
อืม
ก็มาแต่เช้า
ข้าวกินเมื่อเช้ายังไม่ทันจะย่อยเลย
มันปิดระบบ
อืม มันเยอะได้ยังไง
เขากินเมี่ยงกัน
ลืมเขาบอก
มามันโทรหาก็ไม่รับ
เมี่ยงอะไรภาษาอะโทรอะไรไม่ได้ยินโทรศัพท์ขี่รถ
อืมโทรศัพท์รถ
นั่งรอโอ้ยลงมาบอกว่าเขาปิดเหมือนภาษาพูดนั่นแหละ
ฟัง
อืม
อืมค่อยถึงบอกนะ
นั่งรอพอคิดว่าเขาไปพักไปกินข้าว
เออมันมันบ่ายไงไปเที่ยงพอดีไง
อ่า อ่า
เขาปิดแล้ว
ที่ไหนได้ก็ปิด
อืม
โอ้โห
จนลุงมาบอกว่า เออ ตอนนี้ทำอะไรก็ต้องทำแต่เช้าใช่ไหม
อืม
อืม อืม ถ้าจะไปส่งนี่นะไปได้เช้าถึงเที่ยง
เสือคู่หูเจ้ามาส่วนก็ค่อยไม่ได้แวะนี่เหรอ
อืม
เอาเลยบ้านเขาบอก
โทรหาก็ไม่รับ
เลยบ้าน
เหรอ
โทรไปกันไม่รับ
ตอนมาถึงใครปุ๊เหรอ
เออ
โทรไปกันไม่รับ
เมื่อยนอนหลับจักผ้าว่ากันไป
อืม
เออขนาดเรายังหลับเลยอ่ะ
อืม
ค่อยไม่ได้หลับเลย
ไม่จริงๆ มันเหนื่อยเนี่ย
ค่อยหลับนะตะเกียบ
เหนื่อยแล้ว
หลาย
ไม่ว่าว่า
ขับรถ
วันไปงานศพมา
จะโทรมันให้มันมากินข้าวด้วยกันนี่แหละ
อืม ไม่ค่อยได้หลับได้นอนเด้
ปล่อยคลิปต้นหญ้าปุ๊บแล้วก็หลับเลยไม่ได้ดูเลย
อู้เขาจะเดินไปหานั่งหลับคาอะไรนะ
อืม
คาเก้าอี้ภาษาบอกอะ
โอ้ยจะไปนั่งถึงว่าไปนานแท้เขาว่า
หนูไปนั่งรอเขา
อืม
จนลุงลุงคนบ้านข้างๆเขาบอกเขาปิดแล้ว
อืม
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 มีอะไรแบบมีดอกไม้กลัวเขารอเนี่ยดอกไม้หลายวันแล้ว
ดอกไม้ไปส่งให้เขาบอก เม็ดมันบอก
เม็ดดอกเม็ดนั่นเม็ดไอ้
ที่คอยไปส่งหมื่น
มาขอคอยถามหน่อย
ค่าตรงแปดสิบบาท
โมโหป่ะ
ครึ่งละร้อยห้า
ไปเปิดที่นั่นเองเลย
เขาบวกเพิ่มนะ
เออ มันแพงนะ
ฮะ
เขาบวกเพิ่ม
ไปเปิดร้านเองเลย
ตรงนั้นเลยแค่
ฮะ
อะไรจ๊ะ
ไปเปิดร้านทำเองเลย
แพ็คของนี่นะ
เปิดแฟก
เห็นนัดก็จะไปทำผมเมื่อไหร่จะไปสสสว
ไปที่ย่าไปไหมหรือว่าจะแวะแล้วเมื่อกี้ร้านไม่มีใครสักคน
เออ
มา
น่าแวะนะอย่างเงี้ย ไม่ต้องรอ
จะไปรัดผมเหรอ
นั่นไงยอมสีสีขาว
ย้ำ
ของย่ายังไม่เท่าไหร่ของค่อยเยอะกว่าย่าอีก
เต็มเลย
อ๋อของเขาเยอะ
นักคอยก็เห็นไหมตรงกลางอ่ะ
อ๋อ เขาด่าเขายังไม่รับ
จะชาร์จแบตไว้หรือเปล่า
ถ้าใช้ช้อนก็ยังนอนอยู่
อืม
อ่ะกินของเจ้าสัว
มาจากไหนเจ้าสัวเนี่ย
จะได้รวยรวยรวย
มือให้มือ
ในในกลุ่มอะไรอืมจะไลน์มาหาหนูเบอร์ไหน
อืมป้าบอก
ไอ้ตีกินไข่ทีเป็นแผง
อืม
มันจะเน่า
ฮะ อืมอืม
เอาละโทสัวป้ามากินตำมะฮุ่งมะฮุ่งเหนียวเนาะ
บางหุ่งมันเหนียวนะย่าเนาะ เออ มันก็กรอบไหม
ท่านเพลว่าลุงซื้อนี่นะ
ต้นไหน ต้นตรงไหน
ทุกต้นเลย
อ้าวเหรอพันธุ์นี้เหรอ
อืม อืม
มันเป็นที่
มันพัน
มันไม่แซ่บ
พันธุ์เหรอ
กินสุกมันไม่ใช่พันตำส้ม
เอาเฟรม
เออ มันเป็นพันธุ์กินสุกถูกถูกต้อง
เพราะว่าอะไรนะเตี้ยเพลว่าเราซื้อนี่นะมะฮุ่งพันเตี้ย
เตี้ยโคราช
เลย
อืมเราเอิญมาเพลเลยเสียบุ
ย่าถ้า ถ้าไปดินมาย่าเอาไว้หน่อยนะ
เนี่ย
อะไรนะ
นั่นน่ะ
เอาเรื่อง
เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อไปดินมาบ่ายสามกว่าให้ย่าเอาไว้ให้หน่อย
อ๋อ
ใครจะไปส่ง
เผื่อย่าเขามาส่งหนูจะพาป้าไปวานอน
อืม มันไม่รักษาเลยเฮ้ย
หลับบ่
อืม
เมื่อเช้าเราอุตส่าห์พูดไปในคลิปแล้วว่าเพื่อนจะมา จนมากินข้าวบ่าย
แต่ยังไม่มา
อืมไม่
ยังไม่มา
เขาสวนทางค่อยตรงนี้เองค่อยไปค่อยมา
แสดงว่ามาถึงนานแล้วอ่ะเนี่ย
โทรว่าให้มันมากินตำมะฮุ่ง
เข้าบ้าน
จะเอาไปก็ต้อง
เถอะเนาะ
อืมอย่าโทรนะ
นานแล้ว
อืมอืมอืม
อื ม
อ่า
อ่าครับกำลังจูจีกัน
อืม อื
ยาชีนี่
ม
อยู่ที่นั่นมันไม่ได้
อื
ปู่เอ้ย
ม
เข้าใจเปล่า
อ่า
เจ๊
เหรอ
เออ
เขาว่าพื้นนะฟังหน่อยเด้อ
อืม
อืม
โดนขายสองคลิปเลยนะ
มัน
อืม
มีแมนบ่เจอมาแล้วอันเอาคันเอาลงอะนะมันเน่าไม่แม่นมันนังสไลด์ดิ
สงสัย
เลยไม่มีอารมณ์รับโทรศัพท์ยา
ตอนนี้กำลังล้างตู้เย็นเพราะว่าเอาสวิตช์ลง
เออ นั่นแหละก็จะว่ามันเป็นอันนั้นแหละคำเอาสวิตลงเลย
สงสัย
เพราะไอ้หมีบอกว่ามันเน่าไปแล้วย่ามันเหม็นแล้วมันบอก
อืม
ครับอารมณ์ทำไม
อืม
ก็ไม่รู้นี่แหละ
แฟนเขา
โอ้
แฟนเป็นคนเอาลง
ยของในตู้เย็นเน่าหมด
เอา
เออ ก็คนจะว่า
อืม
กลัวเปลืองไฟไงไม่ได้อยู่
เขานั่งคุยกันอะ
โอ้ย
นาน
อ่าลองเดานะถ้ามาแล้วถ้าเกิดอาการ
ไม่ได้หรอกตู้เย็นอ่ะ
โอ้โหอย่างนี้ก็แสดงว่าใช่เลย
เออ
อืม
เคลียร์ตู้เย็นแน่นอนแหละงั้น
เออ
อืม ใช่
ของเน่าหมดเน่า
มันเน่านะอืม
เอา
อืม
เพราะว่าจะมันไม่ได้นะล้ำคงใจจะยักใส่กันแล้ว
ค่อยเคยตอน ตอนตอนยังมีคอนโดอยู่แล้วให้เขาเช่าใช่ไหมคนเช่าเขาเล่าให้ฟังว่า พี่ผมจะไปต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งผมเอาสวิตช์ลงเรียบร้อย
กินข้าวผัด
เออ
เออ
กลับมาตู้เย็นเน่าเลย
ดีไม่ดี
กิน
อืม
ตู้เย็นเสีย
ข้าวผัด
ยางเสียเลยอะภาษา
นั่นน่ะ เสีย
ยางเสียช่องฟรีซเสีย
กินแล้วร้อนอร่อยเลย
อืม
อืม
เนาะ
อืม
ไว้
อาทิตย์เดียวเองนะที่เอาเอาสวิตช์ลงอ่ะ ของขึ้นรายางเป็นขึ้นเป็นราหมดเลย
ของแม่ตอนอพยพเหมือนกันหลานเอาลงกลับไปของเน่าหมดในตู้เย็นตู้เย็นเสียอีกต่างหาก
อืม
เนี่ย
ซื้อ
เออ
ไม่คุ้มเลยเนาะ
ใหม่ เสียไปเถอะค่าไฟไม่กี่บาทหรอก
วันหนึ่งประมาณสามสี่บาท
อืมถอดออกเสียทั้งตู้เย็นทั้งอย่างเหรอ
อืม
มันจะว่าเขายักเสียเดียวแล้วตอนนี้
ใช่กันอย่างแบบนี้
อืม
ผู้โทรกวนกับกวนมันแห้งขึ้น
โทรศัพท์ใคร
แทนลงไงนั่นน่ะหลายสิบนาทีแล้วมั้ง
สวัสดีค่ะเจนช่องภาษาลงไลฟ์ของพ่อลงคลิปแต่เช้า
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่อีชอบไก่อะแซ่บเหรอ
อืมแป้ง
ไม่เสร็จเนาะ
แซ่บเออ
อืมนะ
อืม
ไอ้ป้อมก็กินกับเด็กๆได้เนาะส้มตำ
ได้กินได้หมด
กินยังไม่หยุดเลยตั้งแต่เช้า
ก็มันกินไม่นี่ก็กินไอ้นั่นก็กินนี่
อืมอืม
กินทุกอย่างเลยนะ
เป็นคนกินอร่อย
อืม
เด็กกำลังโต
อันนี้ก็อร่อยเนาะ
กำลังใหญ่
มันกรอบเนาะ
กำลังตัวใหญ่
กะหล่ำนี่กรอบเพิ่ม
อ่ากรอบมากเลยกระหล่ำ
อืมแต่ว่าเขาอัน
อืม
แปลว่าเขาไปเลยว่าได้ปุ๋ยมันพอ
ตอนไปเที่ยวเขาค้ออะที่นั่นก็ปลูกกระหล่ำเยอะเนาะปลูกขายเกือบทั่วประเทศอะเขาค้ออะ
อืม
ไปพักกลางรีสอร์ท
เอาตอนนั้นเด้อ
รีสอร์ทอยู่กลางไร่กระหล่ำปีวันขากลับก็ให้เก็บเอาเลย อยากเก็บเท่าไหร่เก็บกลับบ้านไปเลย
เลยอ๋อ
เอาตอนช่วงชุมพานุไปตะกี้เด้อ
อืม
เหมามาเป็นคันรถ
มองไปทางไหนก็เห็นแต่ไร่กระหล่ำอะ
อืมโทรหาป้าเราไม่รับพอ
ถ้าไม่รับรับเอาแต่เช้าเอาไปเวียดแต่เช้า
อืม มันทักไลน์มาหรอบ่
ป้าเอาไปเวียดแต่เช้าตั้งแต่นั้นเลยรดต้นไม้
เออรถตั้งแต่ตีห้าถึงสิบโมงเมื่อเช้า
เพื่อกินอะไรเผ็ด
อืม
อืม
ฮะกินอะไรเผ็ด
คือไงพริกสดกินกับแหนม
ปลาโทคือกล้ากิน
เสือชอบ
ไปไหมไปที่บ้านไปเอา
เสือชอบกินต้นหอมนะ
เอาน้ำแข็งมาแล้วก็ ไปเอาน้ำแดงบ้านแอน
เวลาไปกินข้าวหมูแดงในกรุงเทพเห็นไหมป้าไทยบ้าน
ไปเอาน้ำไปเอาน้ำแดงบ้านมาดามแล้วก็มาใส่แล้วก็กินกัน
ป้าไทยบ้าน
ฮะ
เวลาเวลาไปกินข้าวข้าวหมูแดงในกรุงเทพเห็นไหมเขาจะมีไอ้ต้นหอมอยู่ในแก้วอ่ะ
ก็เห็นหลานทำ
อืม
ทำไมเขาจังแบบนั้นเธอ
มันจะแก้เลี่ยน
เขากินอย่างนั้น เขาก็กินหมดแก้วเลยนะ
มา มา
อืม ต้นหอมที่เขาใส่แก้วเอาไว้อะ
เออ
มันไม่ส่งแล้วเหรอน้ำแข็งอะ
มาแล้ว
มาแล้ว
เอาไปเอามาสิ
อืม แล้วเจ้าแล้วไปเอามา
อืมจิบอยู่
อืมไปเอามาก็กิน
โอเค คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
ลูกคิดหมดแล้ว
ฮะ
ลูกคิดหมดยัง
สวัสดีครับอนุญาตจบคลิปปะ
อะไรนะ
ลูกคิดหมด
จง
ลูกศิษย์ยังอยู่
หรือยัง
ลูกศิษย์ก็อยู่ให้ก็กระเยื่องเบิ่งให้เจ้าเบิ่งทีเดียว
จบหมดแล้ว
สดน้ำแข็งใสป่ะ
น่าจะครบแล้ว
อืมลูกศิษย์ก็ยังน้ำแข็งใส่กินก็ได้
จบไปจ้ะ น้ำแข็งใส่น้ำแข็งทุบ